ครับ ครับบอร์ดแอร์นะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกมอเตอร์ไม่สามารถ ที่ปรับที่จะปรับ speed ได้นะครับ ตอนนี้ปรับ speed ได้นะครับเนี่ยฮะ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะดูเกียร์สองดูนะครับ เกียร์สองก็ เร็วขึ้นนะครับ speed เกียร์สามลองดูนะ โอเคครับ เกียร์สามเร็วกว่าเดิมนะครับ เห็นทางวิดีโอเห็นได้ชัดเลยนะฮะ นี่ ให้เกียร์หนึ่งนะอ่าเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งช้าแล้วนะฮะโอ้เห็นแต่ผ่านกล้องนี่จะเห็นความชัดเจนเลยฮะ จะเห็นใบพัด speed เกียร์สองนะครับ เกียร์สองก็เร็วขึ้นกว่านิดหนึ่งเกียร์สามนะครับ โอ้เห็นเลยนะฮะเกียร์สาม หมุนติ้วเลยนะครับ ในการ เปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ